ายได้ทางเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี ปีนี้ท่านไม่มีอุบัติเหตุทางการเงินเกิดขึ้น ท่านไม่จำเป็นต้องใช้เงินไปมากกว่าเงินที่หามาได้ แนวโน้มในปีนี้คือท่านจะสามารถสะสมความร่ำรวยไปได้ จะเป็นปีที่มีเงินเหลือเก็บอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ท่านที่สนใจในการลงทุนกับเงินบางส่วนที่ยังมีเหลือ โชคทางการลงทุนก็มีโอกาสได้ทำกำไร บางท่านอาจได้รับเงินพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งอีกด้วย ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงความรักของคนปีฉลูมีเสถียรภาพดี มีความรักมั่นคง ท่านที่ยังเป็นโสดจะได้พบกับเพศตรงกันข้ามที่มีความสนใจในตัวเรา หากท่านรู้สึกว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่ใช่ ก็จงอย่าได้ลังเล เคล็ดลับของการมีคู่ของคนปีฉลูนั้น เพียงแค่ท่านปฏิบัติต่อกันด้วยความจริงใจ ก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีต่อ